ไขมันเป็นสารอาหารหลักที่ร่างกายต้องการ หากเราบริโภคไขมันในปริมาณที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องของเราอยู่ในขณะนี้ คลิปนี้เรามีสาระดีๆนะครับ ที่จะพาทุกท่านไปดูนะครับว่า บางครั้งเรารับประทานไขมันเข้าไปในแต่ละมื้อแต่ละวัน เราไม่ทราบเลยนะครับว่าเรารับประทานมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ตามมาตรฐานโดยทั่วไปแล้วนะครับ โดยทั่วไปแล้วคนเรานะครับ ควรได้รับพลังงานจากไขมันประมาณ20%ถึง35%ของพลังงานรวมที่เราบริโภคทั้งหมดในแต่ละวัน หากว่าเรารับประทานน้อยเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย หากว่าเรารับประทานมากเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายนะครับ สมมุติว่าคนเราต้องการพลังงานต่อวันนะครับ 2,000 กิโลแคลอรี่ เราจะแยกนะครับว่าเป็นปริมาณไขมันที่เราต้องการจากพลังงานทั้งหมดของวันนั้นจะเท่ากับเท่าไหร่ ยกตัวอย่างนะครับ 1 วัน 2,000 กิโลแคลอรี่ เราจะต้องบริโภคปริมาณไขมันอย่างน้อยสุดนะครับ 20% ก็คือ 20% ของพลังงาน 2,000 ก็เท่ากับปริมาณไขมัน 400 กิโลแคลอรี่ หรือประมาณ 44 กรัมไขมัน นั่นเองนี่คือปริมาณน้อยสุด ปริมาณมากสุดก็เท่ากับ 35% ของพลังงานทั้งหมด ก็คือ 35% ของ 2,000 ก็เท่ากับ 700 กิโลแคลอรี่ นั่นคือปริมาณไขมันที่เราควรได้รับไม่เกิน 700 กิโลแคลอรี่ หรือประมาณ 78 กรัมไขมัน ตรงนี้คือมาตรฐานคนทั่วไปควรจะได้รับปริมาณไขมันต่อวันนะครับ สรุปก็คือควรได้รับปริมาณไขมันอยู่ที่ 20 ถึง 35% ของพลังงานรวมทั้งหมดที่เราบริโภคในวันนั้นๆ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วย อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์สาระดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆ รวมไปถึงอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ก็จะแจ้งเตือนไปยังทุกท่านได้เลยนะครับ เราจะพาทุกท่านมาคำนวณปริมาณไขมันดูนะครับ ว่าเราจะได้รับปริมาณไขมันน้อยเกินไปหรือมากเกินไปในแต่ละวัน วันนี้เราจะลอง 1 เมนูสำหรับ 1 วันว่าปริมาณไขมันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามีเครื่องมือที่จะช่วยท่านในการคำนวณปริมาณไขมันปริมาณพลังงานจากไขมันที่เรารับประทานในแต่ละวันนะครับ มีชื่อว่า Fat Today เครื่องมือนี้ท่านสามารถใช้ QR Code ที่ขึ้นในคลิปนี้นะครับ สแกนเข้าไปถ่ายรูปเก็บไว้ แล้วก็เอาไปประเมินได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราก็เลือกครับ เพศหญิงเพศชายเลือกเข้าไป ต่อไปก็เลือกอายุใส่อายุเข้าไป ใส่น้ำหนัก เป็นกิโลกรัมเข้าไป ใส่ส่วนสูงเป็นเซนติเมตรเข้าไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาเลือกครับมื้อเช้าเราจะรับประทานอะไรนะครับ คลิปนี้เราจะรับประทาน หมูแฮม จำนวน 100 กรัมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า หมูแฮมเนี่ย100 กรัมจะมีปริมาณไขมันเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปครับมื้อเช้า แฮมหมู 100 กรัมนะครับ จากข้อมูลโภชนาการนะครับแฮมหมู 100 กรัมเนี่ยจะมีไขมันรวมทั้งหมดอยู่ที่ 28.2 เราก็ใส่เข้าไปครับ 28.2 สำหรับมื้อเช้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดเพิ่มนะครับ เพิ่มอาหาร ก็จะกลายเป็นมื้อเช้า หมูแฮม 100 กรัม ต่อไปมื้อกลางวันครับ เราใส่อะไรดี เป็นเบอร์เกอร์แฮมหมูไหมครับ อีกสัก 100 กรัมใส่เข้าไปครับ มื้อเย็นครับ เราลองไม่รับประทานเนื้อเลย เรารับประทานผักอย่างเดียวครับ เราก็ใส่ผักเข้าไป ไขมัน0แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดคำนวณครับ รอสักครู่นะครับ ผลการประเมินก็จะขึ้นมา เรารับประทานไขมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมต่อร่างกาย เอาละครับ เราลองมาดูกันอีก ถ้าสมมุติว่าใน1วันเช้าเรารับประทานหมูแฮม100 กรัม กลางวันเบอร์เกอร์หมูแฮม100 กรัม ตอนเย็นต่อครับ เอาหมูแฮมอีก100 กรัมสิ เป็นยังไงบ้างนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ หมูแฮมช่วงเย็น100 กรัม พร้อมผัก ปริมาณไขมันก็คือ 28.2 นะครับ จากข้อมูลโภชนาการเมื่อ ต้นคลิป เสร็จเรียบร้อยกดประมวลครับ ประเมินเลยนะครับ พอกดเสร็จเรียบร้อย ระบบก็จะประมวลปริมาณไขมันทั้งหมดที่เราได้รับทั้ง3มื้อ เราจะเห็นว่า ถ้าเรารับประทานแฮม ที่เป็นหมูนะครับ มื้อละ100 กรัม ครบ3มื้อ ผลการประเมินคือ เราได้รับปริมาณไขมัน เกินครับ เกินกว่ามาตรฐานคนทั่วไป ถ้าเกินอย่างนี้ ถ้าท่านรับประทานอย่างนี้ จะส่งผลเสียต่อร่างกายคือ ท่านจะมีไขมันสะสมครับ ท่านจะอ้วนนั่นเองนะครับ จะเห็นนะครับว่าเครื่องมือที่ช่วยในการประเมินไขมันต่อวันนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยช่วยเราได้มากเลย ในการที่เราจะเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมัน ว่าเราจะควรรับประทานกี่มื้อ มื้อละกี่กรัมดีถึงจะปกตินะครับ หรือว่าคนที่อ้วนจะลดไขมันจะลดลงไปเท่าไหร่ รับประทานอย่างไรที่จะส่งผลเสียต่อร่างกายน้อยที่สุด เครื่องมือนี้ก็ช่วยท่าน ได้ดีเลยนะครับ เอาละครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างอาหารทำมาจากหมูเนี่ยนะครับที่มีปริมาณไขมันเนี่ย100 กรัม มาเปรียบเทียบให้ท่านดูว่าถ้าเรารับประทาน1มื้อ2มื้อ3มื้อแล้ว มันจะน้อยไปหรือเหมาะสมหรือมากไปนะครับ คลิปต่อไปมาติดตามชมกันนะครับว่าจะเป็นอาหารประเภทไหน อาหารชนิดไหนนะครับ เรามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆจะได้แจ้งเตือนไปยังทุกท่าน ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ